สวัสดีครับก็ตอนนี้อยู่กับช่องเป็นฟิตนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนการตั้งค่าภาพพักหน้าจอนะครับ ให้เป็นเวลาแบบนี้นะครับ เอาไว้ถ่ายรูปเท่ๆได้นะครับโอเคขั้นแรกนะครับให้เราไปที่Google นะครับ เข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็ พิมพ์คำว่า Flickr นะครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเนาะค้นหานะครับ จากนั้นให้เข้าไปในเว็บแรกนะครับ บางคนที่เข้ามาและขี้เกียจหานะครับ ให้ ทำการคลิกลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะเอาไว้นะครับ พอได้หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราใช้ระบบไหนนะครับสำหรับตัวนี้ผมใช้ Windows นะครับ ใครใช้ Mac ก็กดอันนี้นะครับโอเค ผมจะกดอันนี้นะเพื่อใช้เป็นของ Windows นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ มีโฆษณาก็ตัดออกไปนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะทำการโหลดขึ้นมานะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ไฟล์มันมาแล้วนะครับจากนั้นให้เราทำการแยกไฟล์นี้ออกมานะครับ จากนั้นเราก็จะได้ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวติดตั้งนะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ จากนั้นกดติดตั้งนะครับสำหรับใครที่ใช้เป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นคำว่า install นะครับ กดติดตั้งเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรา สามารถ ให้เราไปเลือกตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นแบบนี้นะอันนั้นไปที่ตั้งค่านะครับ อันนี้เราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะครับ ว่า เราจะให้ เป็นแบบไหนนะครับ แบบ 24 ชั่วโมง หรือว่าเป็นแบบ 12 ชั่วโมงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะก็สามารถขยายตัวอักษรขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับ ว่าจะให้เต็มจอไหมหรือว่ายังไงนะครับ หรือว่าจะให้ สว่างหรือว่ามืดๆหน่อยนะครับ เวลาพักหน้าจอเนี่ย ถ้าของผมเนี่ยผมจะเลือกว่าสว่างหรือก็สุดให้หมดเลยนะครับ เต็มหน้าจอไปเลยนะครับแบบนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เราสามารถเลือกเป็นจะให้มันมีกรอบแบบนี้ไหมหรือว่าจะโล่งๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าชอบแล้วก็กด ถูกโอเคนะครับ จากนั้น อันนี้จะเป็นการตั้งค่านาทีนะครับ เวลาจะให้เขาพักหน้าจอนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะตั้งเป็น1นาทีนะครับ ในการพักหน้าจอนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับกดตัวอย่างนะครับ นี่นะครับเขาก็แสดงแบบนี้นะครับ เป็นพักหน้าจอแบบนี้นะครับ เวลาพักหน้าจอเนี่ยโอเค ก็ อันนั้นก็กด apply หรือว่านำไปใช้นะครับ ก็กดตกลงนะครับ แล้วก็ตกลงเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยการติดตั้งนะครับอ๋อสำหรับ Windows ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น Windows 10 นะครับ ใครที่ใช้ Windows 11 ก็วิธีการติดตั้งก็คล้ายๆกันนะครับ โอเค บางคนนะครับ อาจจะมีการเขาเรียกอะไรสลิปหน้าจอนะครับ ผมแนะนำว่าให้ปิดไปนะครับ วิธีการปิดก็ไปที่ Control Panel นะครับ จากนั้นไปที่ตัวจัดการพลังงานนะครับสำหรับใครที่ใช้เวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะเป็นพวก power นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ เปลี่ยนค่ากำหนดตรงนี้ ผมส่วนใหญ่ผมจะเลือกว่า ไม่ต้อง sleep นะครับ ก็คือ no way นะครับ ไม่ต้องทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือ ให้มันพักหน้าจอพอนะครับ ไม่ต้องเข้าโหมด sleep นะครับ โอเค จากนั้นเราก็กดบันทึกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ พอ1นาทีปุ๊บ มันก็จะขึ้นภาพแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นแบบสำหรับใครที่แนวถ่ายรูปหรือว่าตั้ง จัดโต๊ะคอมน่าจะชอบแนวนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บายครับผม